ลักษณะ ห้า ระยะเวลา มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับหนึ่ง หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับแปด มาตรา หนึ่งเก้าสามทับหนึ่ง การนับระยะเวลาทั้งปวงให้บังคับตามบทบัญญัติแห่งลักษณะนี้เว้นแต่จะมีกฎหมายคำสั่งศาลระเบียบข้อบังคับหรือนิติกรรมกำหนดเป็นอย่างอื่น มาตรา หนึ่งเก้าสามทับสอง การคำนวณระยะเวลาให้คำนวณเป็นวันแต่ถ้ากำหนดเป็นหน่วยเวลาที่สั้นกว่าวันก็ให้คำนวณตามหน่วยเวลาที่กำหนดนั้น มาตรา หนึ่งเก้าสามทับสาม ถ้ากำหนดระยะเวลาเป็นหน่วยเวลาที่สั้นกว่าวันให้เริ่มต้นนับในขณะที่เริ่มการนั้น ถ้ากำหนดระยะเวลาเป็นวันสัปดาห์เดือนหรือปีนี้ให้นับวันแรกแห่งระยะเวลานั้นรวมเข้าด้วยกันเว้นแต่จะเริ่มการในวันนั้นเองตั้งแต่เวลาที่ถือได้ว่าเป็นเวลาเริ่มต้นทำการงานกันตามประเพณี มาตรา หนึ่งเก้าสามทับสี่ ในทางคดีความในทางราชการหรือทางธุรกิจการค้าและอุตสาหกรรมวันหมายความว่าเวลาทำการตามที่ได้กำหนดขึ้นโดยกฎหมายคำสั่งศาลหรือระเบียบข้อบังคับหรือเวลาทำการตามปกติของกิจการนั้นแล้วแต่กรณี มาตรา หนึ่งเก้าสามทับห้า ถ้ากำหนดระยะเวลาเป็นสัปดาห์เดือนหรือปีให้คำนวณตามปีปฏิทิน ถ้าระยะเวลามิได้กำหนดนับแต่วันต้นแห่งสัปดาห์วันต้นแห่งเดือนหรือปีระยะเวลาย่อมสิ้นสุดลงในวันก่อนหน้าจะถึงวันแห่งสัปดาห์เดือนหรือปีสุดท้ายอันเป็นวันตรงกับวันเริ่มระยะเวลานั้นถ้าในระยะเวลานับเป็นเดือนหรือปีนั้นไม่มีวันตรงกันในเดือนสุดท้ายให้ถือเอาวันสุดท้ายแห่งเดือนนั้นเป็นวันสิ้นสุดระยะเวลา มาตรา หนึ่งเก้าสามทับหก ถ้าระยะเวลากำหนดเป็นเดือนและวันหรือกำหนดเป็นเดือนและส่วนของเดือนให้นับจำนวนเดือนเต็มก่อนแล้วจึงนับจำนวนวันหรือส่วนของเดือนเป็นวัน ถ้าระยะเวลากำหนดเป็นส่วนของปีให้คำนวณส่วนของปีเป็นเดือนก่อนหากมีส่วนของเดือนให้นับส่วนของเดือนเป็นวัน การคำนวณส่วนของเดือนตามวรรคหนึ่งและวรรคสองให้ถือว่าเดือนหนึ่งมีสามสิบวัน มาตรา หนึ่งเก้าสามทับเจ็ด ถ้ามีการขยายระยะเวลาออกไปโดยมิได้มีการกำหนดวันเริ่มต้นแห่งระยะเวลาที่ขยายออกไปให้นับวันที่ต่อจากวันสุดท้ายของระยะเวลาเดิมเป็นวันเริ่มต้น มาตรา หนึ่งเก้าสามทับแปด ถ้าวันสุดท้ายของระยะเวลาเป็นวันหยุดทำการตามประกาศเป็นทางการหรือตามประเพณีให้นับวันที่เริ่มทำการใหม่ต่อจากวันที่หยุดทำการนั้นเป็นวันสุดท้ายของระยะเวลา ลักษณะ หก อายุความ มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับสามสิบห้า หมวด หนึ่ง บทเบ็ดเสร็จทั่วไป มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับ ยี่สิบเก้า มาตรา หนึ่งเก้าสามทับเก้า สิทธิเรียกร้องใดๆถ้ามิได้ใช้บังคับภายในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดสิทธิเรียกร้องนั้นเป็นอันขาดอายุความ มาตรา หนึ่งเก้าสามทับสิบ สิทธิเรียกร้องที่ขาดอายุความลูกหนี้มีสิทธิที่จะปฏิเสธการชำระหนี้ตามสิทธิเรียกร้องนั้นได้ มาตรา หนึ่งเก้าสามทับสิบเอ็ด อายุความที่กฎหมายกำหนดไว้นั้นคู่กรณีจะตกลงกันให้งดใช้หรือขยายออกหรือย่นเข้าไม่ได้ มาตรา หนึ่งเก้าสามทับสิบสอง อายุความให้เริ่มนับแต่ขณะที่อาจบังคับสิทธิเรียกร้องได้เป็นต้นไปถ้าเป็นสิทธิเรียกร้องให้งดเว้นกระทำการอย่างใดให้เริ่มนับแต่เวลาแรกที่ฝ่าฝืนกระทำการนั้น มาตรา หนึ่งเก้าสามทับสิบสาม สิทธิเรียกร้องที่เจ้าหนี้ยังไม่อาจบังคับได้จนกว่าจะได้ทวงถามให้ลูกหนี้ชำระหนี้ก่อนให้เริ่มนับอายุความตั้งแต่เวลาแรกที่อาจทวงถามได้เป็นต้นไป แต่ถ้าลูกหนี้ยังไม่ต้องชำระหนี้จนกว่าระยะเวลาหนึ่งจะได้ล่วงพ้นไปแล้วนับแต่เวลาที่ได้ทวงถามนั้นให้เริ่มนับอายุความตั้งแต่ระยะเวลานั้นได้สิ้นสุดไปแล้ว มาตรา หนึ่งเก้าสามทับสิบสี่ อายุความย่อมสะดุดหยุดลงในกรณีดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่งลูกหนี้รับสภาพหนี้ต่อเจ้าหนี้ตามสิทธิเรียกร้องโดยทำเป็นหนังสือรับสภาพหนี้ให้ชำระหนี้ให้บางส่วนชำระดอกเบี้ยให้ประกันหรือกระทำการใดๆอันปราศจากข้อสงสัยแสดงให้เห็นเป็นปริยายว่ายอมรับสภาพหนี้ตามสิทธิเรียกร้อง วงเล็บสองเจ้าหนี้ได้ฟ้องคดีเพื่อตั้งหลักฐานสิทธิเรียกร้องหรือเพื่อให้ชำระหนี้ วงเล็บสามเจ้าหนี้ได้ยื่นคำขอรับชำระหนี้ในคดีล้มละลาย วงเล็บสี่เจ้าหนี้ได้มอบข้อพิพาทให้อนุญาโตตุลาการพิจารณา วงเล็บห้าเจ้าหนี้ได้กระทำการอื่นใดอันมีผลเป็นอย่างเดียวกันกับการฟ้องคดี มาตรา หนึ่งเก้าสามทับสิบห้า เมื่ออายุความสะดุดหยุดลงแล้วระยะเวลาที่ล่วงไปก่อนนั้นไม่นับเข้าในอายุความ เมื่อเหตุที่ทำให้อายุความสะดุดหยุดลงสิ้นสุดเวลาใดให้เริ่มนับอายุความใหม่ตั้งแต่เวลานั้น มาตรา หนึ่งเก้าสามทับสิบหก นี้ใด ซึ่งตามมูลแห่งหนี้นั้นเจ้าหนี้จะได้รับชำระหนี้เป็นคราวๆเจ้าหนี้มีสิทธิ์เรียกให้ลูกหนี้ทำหนังสือรับสภาพหนี้ให้ในเวลาใดเวลาหนึ่งก่อนอายุความครบบริบูรณ์เพื่อเป็นหลักฐานว่าอายุความสะดุดหยุดลง มาตรา หนึ่งเก้าสามทับสิบเจ็ด ในกรณีที่อายุความสะดุดหยุดลงเพราะเหตุตามมาตรา หนึ่งเก้าสามทับสิบสี่ วงเล็บสอง หากคดีนั้นได้มีคำพิพากษาถึงที่สุดให้ยกคำฟ้องหรือคดีเสร็จไปโดยการจำหน่ายคดีเพราะเหตุถอนฟ้องหรือทิ้งฟ้องให้ถือว่าอายุความไม่เคยสะดุดหยุดลง ในกรณีที่คดีนั้นศาลไม่รับหรือคืนหรือให้ยกคำฟ้องเพราะเหตุคดีไม่อยู่ในอำนาจศาลหรือศาลให้ยกคำฟ้องโดยไม่ตัดสิทธิโจทก์ที่จะฟ้องใหม่และปรากฏว่าอายุความครบกำหนดไปแล้วในระหว่างการพิจารณาหรือจะครบกำหนดภายในหกสิบวันนับแต่วันที่คำพิพากษาหรือคำสั่งนั้นถึงที่สุดให้เจ้าหนี้มีสิทธิฟ้องคดีเพื่อตั้งหลักฐานสิทธิเรียกร้องหรือเพื่อให้ชำระหนี้ภายในหกสิบวันนับแต่วันที่คำพิพากษาหรือคำสั่งนั้นถึงที่สุด มาตรา หนึ่งเก้าสามทับหนึ่งแปด ให้นำมาตรา หนึ่งเก้าสามทับหนึ่งเจ็ด มาใช้บังคับแก่กรณีที่อายุความสะดุดหยุดลงเพราะเหตุตามมาตรา หนึ่งเก้าสามทับหนึ่งสี่ วงเล็บสาม วงเล็บสี่ และวงเล็บห้า โดยอนุโลม มาตรา หนึ่งเก้าสามทับหนึ่งเก้า ในขณะที่อายุความจะครบกำหนดนั้นถ้ามีเหตุสุดวิสัยมาขัดขวางงอมิให้เจ้าหนี้กระทำการตามมาตรา หนึ่งเก้าสามทับหนึ่งสี่ ให้อายุความนั้นยังไม่ครบกำหนดจนกว่าจะพ้นสามสิบวันนับแต่วันที่เหตุสุดวิสัยนั้นได้สิ้นสุดลง มาตรา หนึ่งเก้าสามทับสองสิบ อายุความสิทธิเรียกร้องของผู้เยาว์หรือของบุคคลวิกลจริตอันศาลจะสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถหรือไม่ก็ตามถ้าจะครบกำหนดลงในขณะที่บุคคลดังกล่าวยังไม่รู้ถึงความสามารถเต็มภูมิหรือในระหว่างหนึ่งปีนับแต่วันที่บุคคลดังกล่าวไม่มีผู้แทนโดยชอบธรรมหรือผู้อนุบาลอายุความนั้นยังไม่ครบกำหนดจนกว่าจะครบหนึ่งปีนับแต่วันที่บุคคลนั้นได้รู้ถึงความสามารถเต็มภูมิหรือได้มีผู้แทนโดยชอบธรรมหรือผู้อนุบาลแล้วแต่กรณีแต่ถ้าอายุความสิทธิเรียกร้องนั้นมีระยะเวลาน้อยกว่าหนึ่งปีก็ให้นำกำหนดระยะเวลาที่สั้นกว่านั้นมาสระไอไม้ม้วน ใช้แทนกำหนดระยะเวลาหนึ่งปีดังกล่าว มาตรา หนึ่งเก้าสามทับสองหนึ่ง อายุความสิทธิเรียกร้องของผู้เยาว์หรือของคนไร้ความสามารถหรือของคนเสมือนไร้ความสามารถที่จะฟ้องร้องผู้แทนโดยชอบธรรมหรือผู้นุบาลหรือผู้พิทักษ์ของตนนั้นถ้าจะครบกำหนดลงในขณะที่บุคคลดังกล่าวยังไม่รู้ถึงความสามารถเต็มภูมิหรือในระหว่างหนึ่งปีนับแต่วันที่บุคคลดังกล่าวไม่มีผู้แทนโดยชอบธรรมหรือผู้นุบาลหรือผู้พิทักษ์อายุความนั้นยังไม่ครบกำหนดจนกว่าจะครบหนึ่งปีนับแต่วันที่บุคคลนั้นได้รู้ถึงความสามารถเต็มภูมิหรือได้มีผู้แทนโดยชอบธรรมหรือผู้นุบาลหรือผู้พิทักษ์แล้วแต่กรณีแต่ถ้าอายุความสิทธิ์ ที่เรียกร้องนั้นมีระยะเวลาน้อยกว่าหนึ่งปีก็ให้นำกำหนดระยะเวลาที่สั้นกว่านั้นมาใช้แทนกำหนดระยะเวลาหนึ่งปีดังกล่าว มาตรา หนึ่งเก้าสามทับสองสอง อายุความสิทธิเรียกร้องระหว่างสามีภริยาถ้าจะครบกำหนดก่อนหรือภายในหนึ่งปีนับแต่วันที่การสมรสสิ้นสุดลงอายุความนั้นยังไม่ครบกำหนดจนกว่าจะครบหนึ่งปีนับแต่วันที่การสมรสสิ้นสุดลง มาตรา หนึ่งเก้าสามทับสองสาม อายุความสิทธิเรียกร้องอันเป็นคุณหรือเป็นโทษแก่ผู้ตายถ้าจะครบกำหนดภายในหนึ่งปีนับแต่วันตายอายุความนั้นยังไม่ครบกำหนดจนกว่าจะครบหนึ่งปีนับแต่วันตาย มาตรา หนึ่งเก้าสามทับสองสี่ เมื่ออายุความครบกำหนดแล้วลูกหนี้จะสละประโยชน์แห่งอายุความนั้นเสียก็ได้แต่การสละประโยชน์เช่นว่านี้ไม่มีผลกระทบกระเทือนสิทธิของบุคคลภายนอกหรือผู้ค้ำประกัน มาตรา หนึ่งเก้าสามทับสองห้า เมื่ออายุความครบกำหนดแล้วให้มีผลย้อนหลังขึ้นไปถึงวันที่เริ่มนับอายุความ มาตรา หนึ่งเก้าสามทับสองหก เมื่อสิทธิเรียกร้องส่วนที่เป็นประธานขาดอายุความให้สิทธิเรียกร้องส่วนที่เป็นอุปกรณ์นั้นขาดอายุความด้วยแม้ว่าอายุความของสิทธิเรียกร้องส่วนที่เป็นอุปกรณ์นั้นจะยังไม่ครบกำหนดก็ตาม มาตรา หนึ่งเก้าสามทับสองเจ็ด ผู้รับจำนองผู้รับจำนำผู้ทรงสิทธิยึดหอหีบนอหนูไม้เอกวงหรือผู้ทรงบุริมสิทธิเหนือทรัพย์สินของลูกหนี้อันตนได้ยึดถือไว้ยังคงมีสิทธิบังคับชำระหนี้จากทรัพย์สินที่จำนองจำนำหรือที่ได้ยึดถือไว้แม้ว่าสิทธิเรียกร้องส่วนที่เป็นประธานจะขาดอายุความแล้วก็ตามแต่จะใช้สิทธินั้นบังคับให้ชำระดอกเบี้ยที่ค้างย้อนหลังเกินห้าปีขึ้นไปไม่ได้ มาตรา หนึ่งเก้าสามทับสองแปด การชำระหนี้ตามสิทธิเรียกร้องซึ่งขาดอายุความแล้วนั้นไม่ว่ามากน้อยเพียงใดจะเรียกคืนไม่ได้แม้ว่าผู้ชำระหนี้จะไม่รู้ว่าสิทธิเรียกร้องขาดอายุความแล้วก็ตาม บทบัญญัติในวรรคหนึ่งให้ใช้บังคับแก่การที่ลูกหนี้รับสภาพความรับผิดโดยมีหลักฐานเป็นหนังสือหรือโดยการให้ประกันด้วยแต่จะอ้างความข้อนี้ขึ้นเป็นโทษแก่ผู้ค้ำประกันเดิมไม่ได้ มาตรา หนึ่งเก้าสามทับสองเก้า เมื่อไม่ได้ยกอายุความขึ้นเป็นข้อต่อสู้ศาลจะอ้างเอาอายุความมาเป็นเหตุยกฟ้องไม่ได้ หมวด สอง กำหนดอายุความ มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับสามสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับ สามสิบห้า มาตรา หนึ่งเก้าสามทับสามสิบ อายุความนั้นถ้าประมวลกฎหมายนี้หรือกฎหมายย่ออื่นมิได้บัญญัติไว้โดยเฉพาะให้มีกำหนดสิบปี มาตรา หนึ่งเก้าสามทับสามสิบเอ็ด สิทธิเรียกร้องของรัฐที่จะเรียกเอาค่าภาษีอากรให้มีกำหนดอายุความสิบปีส่วนสิทธิเรียกร้องของรัฐที่จะเรียกเอาหนี้อย่างอื่นให้บังคับตามบทบัญญัติในลักษณะนี้ มาตรา หนึ่งเก้าสามทับสามสิบสอง สิทธิเรียกร้องที่เกิดขึ้นโดยคำพิพากษาของศาลที่ถึงที่สุดหรือโดยสัญญาประนีประนอมยอมความให้มีกำหนดอายุความสิบปีทั้งนี้ไม่ว่าสิทธิเรียกร้องเดิมจะมีกำหนดอายุความเท่าใด มาตรา หนึ่งเก้าสามทับสามสิบสาม สิทธิเรียกร้องดังต่อไปนี้ให้มีกำหนดอายุความห้าปี วงเล็บหนึ่งดอกเบี้ยค้างชำระ วงเล็บสองเงินที่ต้องชำระเพื่อผ่อนตุนคืนเป็นงวดงวด วงเล็บสามค่าเช่าทรัพย์สินค้างชำระเว้นแต่ค่าเช่าสังหาริมทรัพย์ตามมาตรา หนึ่งเก้าสามทับสามสิบสี่ วงเล็บหก วงเล็บสี่เงินค้างจ่ายคือเงินเดือนเงินปีเงินบำนาญค่าอุปการะเลี้ยงดูและเงินอื่นๆในลักษณะทำนองเดียวกับที่มีการกำหนดจ่ายเป็นระยะเวลา วงเล็บห้าสิทธิเรียกร้องตามมาตรา หนึ่งเก้าสามทับสามสิบสี่ วงเล็บหนึ่งวงเล็บสอง และวงเล็บห้าที่ไม่อยู่ในบังคับอายุความสองปี มาตรา หนึ่งเก้าสามทับสามสิบสี่ สิทธิเรียกร้องดังต่อไปนี้ให้มีกำหนดอายุความสองปี วงเล็บหนึ่งผู้ประกอบการค้าหรืออุตสาหกรรมผู้ประกอบหัตถกรรมผู้ประกอบศิลปะอุตสาหกรรมหรือช่างฝีมือเรียกเอาค่าของที่ได้ส่งมอบค่าการงานที่ได้ทำหรือค่าดูแลกิจการของผู้อื่นรวมทั้งเงินที่ได้ออกทดรองไปเว้นแต่เป็นการที่ได้ทำเพื่อกิจการของฝ่ายลูกหนี้นั่นเอง วงเล็บสองผู้ประกอบเกษตรกรรมหรือการป่าไม้เรียกเอาค่าของที่ได้ส่งมอบอันเป็นผลิตผลทางเกษตรหรือป่าไม้เฉพาะที่ใช้สอยในบ้านเรือนของฝ่ายลูกหนี้นั้นเอง วงเล็บสามผู้ขนส่งคนโดยสารหรือสิ่งของหรือผู้รับส่งข่าวสารเรียกเอาค่าโดยสารค่าระวางค่าเช่าค่าธรรมเนียมรวมทั้งเงินที่ได้ออกทดรองไป วงเล็บสี่ผู้ประกอบธุรกิจโรงแรมหรือหอพักผู้ประกอบธุรกิจในการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มหรือผู้ประกอบธุรกิจสถานบริการตามกฎหมายว่าด้วยสถานบริการเรียกเอาค่าที่พักอาหารหรือเครื่องดื่มค่าบริการหรือค่าการงานที่ได้ทำให้แก่ผู้มาพักหรือใช้บริการรวมทั้งเงินที่ได้ออกทดรองไป วงเล็บห้าผู้ขายสลากกินแบ่งสลากกินรวบหรือสลากที่คล้ายคลึงกันเรียกเอาค่าขายสลากเว้นแต่เป็นการขายเพื่อการขายต่อ วงเล็บหกผู้ประกอบธุรกิจในการให้เช่าสังหาริมทรัพย์เรียกเอาค่าเช่า วงเล็บเจ็ดบุคคลซึ่งมิได้เข้าอยู่ในประเภทที่ระบุไว้ในวงเล็บหนึ่ง แต่เป็นผู้ประกอบธุรกิจในการดูแลกิจการของผู้อื่นหรือรับทำงานการต่างๆเรียกเอาสินจ้างอันจะพึงได้รับในการนั้นรวมทั้งเงินที่ได้ออกทดรองไป วงเล็บแปดลูกจ้างซึ่งรับใช้การงานส่วนบุคคลเรียกเอาค่าจ้างหรือสินจ้างอย่างอื่นเพื่อการงานที่ทำรวมทั้งเงินที่ได้ออกทดรองไปหรือนายจ้างเรียกเอาคืนซึ่งเงินเช่นว่านั้นที่ตนได้จ่ายล่วงหน้าไป วงเล็บเก้าลูกจ้างไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างประจำลูกจ้างชั่วคราวหรือลูกจ้างรายวันรวมทั้งผู้ฝึกหัดงานเรียกเอาค่าจ้างหรือสินจ้างอย่างอื่นรวมทั้งเงินที่ได้ออกทดรองไปหรือนายจ้างเรียกเอาคืนซึ่งเงินเช่นว่านั้นที่ตนได้จ่ายล่วงหน้าไป วงเล็บหนึ่งศูนย์ครูสอนผู้ฝึกหัดงานเรียกเอาค่าฝึกสอนและค่าใช้จ่ายอย่างอื่นตามที่ได้ตกลงกันไว้รวมทั้งเงินที่ได้ออกทดรองไป วงเล็บหนึ่งหนึ่งเจ้าของสถานศึกษาหรือสถานพยาบาลเรียกเอาค่าธรรมเนียมการเรียนและค่าธรรมเนียมอื่นๆหรือค่ารักษาพยาบาลและค่าใช้จ่ายอย่างอื่นรวมทั้งเงินที่ได้ออกทดรองไป วงเล็บหนึ่งสองผู้รับคนไว้เพื่อการบำรุงเลี้ยงดูหรือฝึกสอน เรียกเอาค่าการงานที่ทำให้รวมทั้งเงินที่ได้ออกทดรองไป วงเล็บหนึ่งสามผู้รับเลี้ยงหรือฝึกสอนสัตว์เรียกเอาค่าการงานที่ทำให้รวมทั้งเงินที่ได้ออกทดรองไป วงเล็บหนึ่งสี่ครูหรืออาจารย์เรียกเอาค่าสอน วงเล็บสิบห้าผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมทัณฑ์นวัตกรรมการพยาบาลการผดุงครรภ์ผู้ประกอบการบำบัดโรคสัตว์หรือผู้ประกอบโรคศิลปะสาขาอื่นเรียกเอาค่าการงานที่ทำให้รวมทั้งเงินที่ได้ออกทดรองไป วงเล็บสิบหกทนายความหรือผู้ประกอบวิชาชีพทางกฎหมายรวมทั้งพยานผู้เชี่ยวชาญเรียกเอาค่าการงานที่ทำให้รวมทั้งเงินที่ได้ออกทดรองไปหรือคู่ความเรียกเอาคืนซึ่งเงินเช่นว่านั้นที่ตนได้จ่ายล่วงหน้าไป วงเล็บหนึ่งเจ็ดผู้ประกอบวิชาชีพวิศวกรรมสถาปัตยกรรมผู้สอบบัญชีหรือผู้ประกอบวิชาชีพอิสระอื่นเรียกเอาค่าการงานที่ทำให้รวมทั้งเงินที่ได้ออกทดรองไปหรือผู้ว่าจ้างให้ประกอบการงานดังกล่าวเรียกเอาคืนซึ่งเงินเช่นว่านั้นที่ตนได้จ่ายล่วงหน้าไป มาตรา หนึ่งเก้าสามทับสามสิบห้า ภายใต้บังคับมาตรา หนึ่งเก้าสามทับสองเจ็ด สิทธิเรียกร้องที่เกิดขึ้นจากการที่ลูกหนี้รับสภาพความรับผิดโดยมีหลักฐานเป็นหนังสือหรือโดยการให้ประกันตามมาตรา หนึ่งเก้าสามทับสองแปด วรรคสองให้มีกำหนดอายุความสองปีนับแต่วันที่ได้รับสภาพความรับผิดหรือให้ประกัน